สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาดูนะครับเหรียญรุ่นแรกพ่อพรวัดหนองแขมปี 2468 ข้างในร่องจีวรจะมีเส้นซ้อนคมๆครับ จะมีเส้นแซมออกมา ตรงข้างจีวร ฐานจะมี 3 เส้น เส้นบนสุดจะมีเส้นแตกเป็น 2 แฉกแตก 2 แฉกขึ้นไปบนตรงกลางนะครับนะเห็นไหมตัวอักขระยันต์ครับจะมีเหมือนเล็บเหยี่ยววิ่งตวัดเล็บคมๆครับเล็บเหยี่ยวตวัดไปข้างหน้าคมๆหน้าเลข 6 จะมีจุดและตรงปลายที่ตวัดขึ้นเลข 6 ครับจะมีตัวซ้อนตรงปลายเลข 6 และมีจุดตรงหน้าเลข 6 ครับขอบนะครับถ้าเจอรอยปลิ้นประเภทนี้ครับมีโอกาสแท้ 80-90% เลยเห็นไหมยับยับมีรอยปลิ้นเลอะๆอย่างนี้นะครับตรงนี้จะเป็นรอยน้ำยาประสานเงินในการเชื่อมหูจะเป็นแบบแนวขวาง พลิกด้านหลังมาครับในร่องยันจะมีนูนๆครับรอยนูนๆรอยนูนๆขึ้นมา ตัวมะจะมีเส้นแตกตรงปลายรอเรือ เส้นแตกปลายรอเรือ แตกขึ้นไปจะมีติ่งคมๆวิ่งออกมาติ่งคมๆเล็กๆครับวิ่งออกมา จะเป็นขอบตั้งสันและมีรอยซ้อนตรงนี้ครับเป็นเส้นขีดซ้อนๆออกมา ขอบจะเรียบตึงเห็นไหมครับอีกฝั่งหนึ่งครับขอบก็จะเรียบนะครับนะเห็นไหมครับ นะครับก็นะครับใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่าหลักหมื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ